ลิ้นกับนรก นานมาแล้วในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีหญิงวัยกลางคนชื่อแม่สายทอง แม่สายทองไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้ลำบากนัก แต่สิ่งหนึ่งที่ใครๆในหมู่บ้านรู้จักเธอดีก็คือปากของเธอ แม่สายทองเป็นคนปากกล้า พูดคล่อง พูดเก่ง แต่ไม่ใช่พูดดี เธอชอบนินทา ขุดเรื่องชาวบ้านมาเล่าเป็นฉากๆ เอาไปแต่งเติมให้สนุกปาก แล้วเอาไปแพร่กระจายราวกับข่าวช่องใหญ่ ใครมาคบก็ต้องระวังตัว เพราะถ้าวันหนึ่งไม่ถูกใจ ก็กลายเป็นหัวข้อใหม่ในวงข้าวแกง บางครั้งคนเขายังไม่ทันผิดอะไร แม่สายทองก็พูดเหมือนรู้ดี เห็นไหมล่ะ มันไปบ้านผู้ชายแต่เช้า ลูกมันเกเร เพราะแม่มันนิสัยไม่ดี ไอ้นั่นมันทำของแน่ๆ คนนั้นได้ดีเพราะไปทำเสน่ห์ไม่ใช่ขยันหรอก พูดแบบนี้ไม่มีหลักฐาน แต่ออกมาจากปากแม่สายทองเมื่อไหร่ คนก็เริ่มเชื่อ เพราะเธอพูดคล่อง พูดเก่ง จนฟังเหมือนจริง หลายบ้านทะเลาะกันเพราะคำพูดของเธอ หลายคนเสียชื่อเสียง สูญเสียความมั่นใจ บางคนถึงกับย้ายหนีออกจากหมู่บ้าน เพราะไม่อยากเป็นเหยื่อคำนินทาอีกต่อไป แต่แม่สายทองกลับไม่เคยคิดว่าตัวเองผิด เธอหัวเราะชอบใจที่คนฟังเธอเยอะ ยิ่งคนกลัว ยิ่งรู้สึกมีอำนาจ จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่สายทองล้มป่วยด้วยโรคประหลาด กินอะไรก็ไม่ได้ พูดก็ไม่ชัด ลิ้นเริ่มบวม หน้าบูดเบี้ยวเหมือนโดนของ ลูกหลานพาไปหาหมอก็หาสาเหตุไม่ได้ พาไปหาหมอผีก็บอกเหมือนกันว่า ปากเจ้าเอาไว้ทำลายผู้อื่น เจ้าจึงต้องชดใช้ด้วยสิ่งที่เจ้ารักที่สุด ลิ้นเจ้าเอง แม่สายทองเจ็บทรมาน พูดไม่ได้อีกเลย นั่งเงียบอยู่แต่ในบ้านหลายปี คนที่เคยเป็นเพื่อน พอเห็นสภาพเธอก็เดินหนี เพราะแต่ละคนล้วนเคยเป็นเหยื่อคำพูดของเธอ หลายปีผ่านไป แม่สายทองก็เสียชีวิตอย่างเงียบๆ ไม่มีใครมางานศพมากนัก แต่หลังจากนั้นบ้านที่เธอเคยอยู่ก็มีเสียงคนพูดนินทาดังแว่วออกมาตอนดึกๆ บางคืนได้ยินเสียงหัวเราะเย้ยหยัน เหมือนคนกำลังพูดเรื่องชาวบ้านอยู่ในเงามืด ไม่มีใครกล้าอยู่บ้านนั้นอีกเลย ปากเราอาจไม่ใช่อาวุธมีคม แต่ก็สามารถฆ่าคนได้ทีละนิดละนิดด้วยคำพูด ใครที่ใช้ลิ้นทำลายคนอื่น วันหนึ่งอาจต้องใช้ลิ้นนั้นชดใช้เวรกรรมที่ตนก่อ